คันฮักพ่อแม่อีหลีก็อย่ามีแต่คำเว้าค่ะ ฮักอีหลีต้องซอยพ่อแม่ประหยัด ฮักอีหลีต้องส่วนเวียกส่วนงานพ่อแม่ นั่นคือฮักพ่อฮักแม่ค่ะ อยากได้อิหยัง เฮาเรียนจบแล้วเฮาค่อยไปซื้อเอาก็ได้ค่ะ บ่แม่นว่าตอนที่พ่อแม่หาเงินส่งเรียนอยู่นี่ อยากเฮ็ดนั่นอยากเฮ็ดนี่ อยากได้โทรศัพท์เครื่องละแพงๆ บางเทื่อพ่อแม่ก็อยากหาให้เด้ค่ะ แต่ว่าหมดปัญญา พ่อแม่บ่มีปัญญาสิซื้อให้อีหลี เลยอยากฝากฮอดเด็กน้อยวัยรุ่นสมัยใหม่ คันคิดได้ให้คิดนำพ่อนำแม่หลายๆ บ่ต้องไปตามกระแสอิหยังทั้งสิ้น เอาตามกำลังครอบครัวที่เฮามีอยู่นี่ พ่อแม่เฮาบ่ได้รวยเด้อ เดี๋ยวกูไปเฮ็ดงานแล้วกูอยากได้หยัง กูสิซื้อเอาก็ได้ ยามมีเงินมีคำแล้วก็ค่อยส่งเงินมาให้พ่อให้แม่ก็ได้ เด็กน้อยที่คิดแบบนี้ได้คือเจริญเด้ค่ะ เขาเจริญไปตั้งแต่ความคิดเขาพี้แล้ว ความคิดเขามันดี เด็กน้อยคนใดที่ว่า โอ๊ย กูสิเอา พ่อแม่กูต้องหาให้ กูสิเอา จั่งซี้ คิดแบบเนี้ยก็คือ รู้อยู่แล้วว่าต้องมาเป็นภาระพ่อแม่ รู้อยู่แล้วว่าพ่อแม่ต้องลำบากก็ยังเฮ็ด เด็กน้อยแบบนี้ ความคิดแบบนี้ส่วนหลายสิบ่เจริญค่ะ อยากเจริญเฮ็ดดีนำพ่อนำแม่ อยากเจริญส่วนเวียกพ่อแม่ อันใดที่ซอยพ่อซอยแม่ได้ ประหยัดได้ หรือว่าเฮ็ดให้เพิ่นสบายได้ก็เฮ็ดค่ะ พ่อแม่ก็เฒ่าลงไปซุมื้อ เวลาบ่ท่าไผเด้ ซั่วถ้าเฮาได้ดีแล้ว มีการมีงานทำเฮ็ดดีๆแล้ว พ่อแม่อาจสิบ่อยู่นำเฮาแล้วค่ะ เฮ็ดอิหยังให้เพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ด บ่ต้องท่าเวลา บ่ต้องท่าอายุ ฟ้าวค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิตายก่อน